กับสวัสดีจ้า วันนี้ห้องเรียนมาเวลจะมาพูดถึงจักรวาลหนังของ Sony ที่ทุกคนต่างพากันรัก และก็ชังมันมากๆ ในเวลาเดียวกัน ในครั้งนี้ผมจะพูดถึงโปรเจกต์หนัง ที่ใครก็ไม่รู้มาเรียกร้อง นั่นก็คือมาดามเว็บ แต่ผมกลับชอบเรียกว่ามาดามเว็บ
You came out of blue on a rainy night. No lie, I tell you how I almost died.
Is that right?
And then we decided not to say hi.
1, 2, 3, 4. I just wanna live in this moment forever.
14.
นอนน้อยนอนน้อย
Damn, what is that, bro?
'Cause I'm a family.
โดยเรื่องนี้ก็เพิ่งเริ่มถ่ายไปได้ไม่นาน และในกองถ่ายก็ยังเซตให้อยู่ช่วงปี 2000 ต้นๆอีกด้วย มันเป็นระยะเวลาใกล้ๆกับ Spider-Man ภาคแรกของโทบี้แม็กไกวร์มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะ ถ้าใครยังงงว่ามาดามเว็บคือใคร ซึ่งผมก็งงเหมือนกัน แต่ผมไปหาข้อมูลมา เธอมีชื่อว่าเคสเซนดาเว็บ เป็นหญิงชราที่ป่วยใกล้ตายแล้ว แถมหนำซ้ำยังตาบอดอีกด้วย เธอใช้ชีวิตอยู่ได้ เพราะเครื่องช่วยหายใจ วันหนึ่งเธอก็ได้มีพลังพิเศษที่สามารถเห็นหรือสัมผัสพลังแมงมุมได้เหมือนใยที่โยงไปทั่วมัลติเวิร์ส เธอสามารถสัมผัสได้ถึงสไปเดอร์แมนหรือผู้ใช้พลังแมงมุม ไม่ว่าเขาจะอยู่จักรวาลไหนก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเล่นประเด็นมัลติเวิร์สมากกว่าหมอแปลก 2 ที่ทำไว้ซะอีก โดยตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ The Amazing Spider-Man เล่ม 210 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1980 เขียนโดยเดนนี่ โอนิล และวาดโดย จอห์น โรมิตะ จูเนียร์ โดยคนที่รับบทนำก็คือ ดาโกต้า จอห์นสัน จาก Fifty Shades of Grey ที่ในเรื่องนี้เธออาจจะรับบทเป็นจูเลีย คาร์เพนเตอร์ หรือสไปเดอร์วูแมนคนที่ 2 และผู้สืบทอดพลังจากมาดามเว็บ โดยพลังของเธอก็คือการโทรจิตได้เหมือนชาลเซเวียร์ใน X-Men และยังมองเห็นอนาคตอีกด้วย โดยตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ Secret War เล่ม 6 ปี 1984 ในเดือนตุลาคม โดยในช่วง comic ยุคหลังๆ ตัวละครนี้ค่อนข้างมีบทเกี่ยวกับพวกผู้ใช้พลังแมงมุมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจสสิก้าดิลหรือในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Spider-Woman คนแรก แล้วก็ Miles Morales Spider-Man ผิวสี ซิล Spider-Man เชื้อสายเอเชียที่เป็นคนเกาหลีใต้ แล้วก็ Ghost Spider หรือก็คือเกวนที่เป็น Spider-Man แทนปีเตอร์ ตอนนี้ได้แค่นักแสดงหลักน่าจะครบแล้ว โดยในเรื่องนี้ก็ได้ขนนักแสดงที่สวยน่ารักมาเต็ม คนที่ดังที่สุดก็คือซิดนีย์ สวีนีย์จากซีรีส์ Euphoria ของ HBO Max โดยบทที่เธอรับก็คือ ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ เอาจริงๆก็ไม่มีประกาศอะไรจากเรื่องนี้เลย ว่าใครจะมารับบทอะไรบ้าง โดยหลายคนก็เดาไปต่างๆนานาว่า อาจจะรับบทชาร์ลอตเต้วิตเตอร์ เธอคือสไปเดอร์วูแมนอีกคนหนึ่งที่เป็นหลานสาวของมาดามเว็บ ซึ่งมีข่าวลือว่านักแสดงที่เคยแสดงเป็นแม่เคทในฮอคอายจะมารับบทเป็นมาดามเว็บตอนแก่ ซึ่งอาจจะเป็นข่าวที่ไม่จริงก็ได้ อีกบทบาทหนึ่งที่มีสิทธิ์ก็คือแบล็คแคท ซึ่งตัวละครนี้ผมเชียร์อยู่แล้ว
I was a little girl with a big imagination.
Yeah, a dream. Just a girl.
A 5-minute business plan presentation of what could happen if they let me.
เพราะเธอเซ็กซี่ก็ควรได้บท เด็ดๆบ้าง ไม่อยากให้เป็นตัวร้ายดาดๆที่ใส่ขาเทียมแบบนั้น
I did. Yeah, they took me seriously.
PowerPoint?
อยากให้เขามีบทยั่วสวัสดสไปเดอร์แมน แต่ในเรื่องนี้ไม่รู้จะมีสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
It took a little longer.
<laughs> Yeah.
It took a little longer.
And
โดยนักแสดงสมทบต่อไปก็มีน้องเซเลตตี้โอคอนเนอร์ และนักแสดงที่ชอบมีบทตายอย่างเอมมาโรเบิร์ต ที่ผมไม่รู้เลยว่าเขาจะรับบทอะไรกัน เอาเป็นว่าผมมาพูดถึงสิ่งที่ผมสนใจที่สุดดีกว่า ก็คือน้องน่ารักผิวแทนคนนี้ อิซาเบล เมอร์เซตจาก Transformer The Last Knight ที่ตอนเด็กน่ารักเวอร์ พอโตมาก็สวยมากเหมือนกัน แถมเธอยังมีผลงานเพลงด้วย แต่ผลงานการแสดงส่วนใหญ่ของเธอจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ที่ดังสุดในช่วงหลังก็คือ ดอลล่าเวอร์ชันคนแสดง
Excuse me? I'm kind of stuck.
ใช่มันคือการ์ตูนไอ้ที่ชอบพูด backpack นั่นแหละ
เปิดไงอะ
จะต้องพูดว่า backpack ดังขึ้นอีก
Backpack.
ขอหยุดคิดก่อนนะ
รูแค่นี้เดินข้ามก็ได้ คิดทำไม
โดยตัวละครที่ผมอยากให้เธอรับบทก็คือ อาราน่าหรือ Spider Girl ชื่อจริงของเธอก็คืออัญญาโคลาสอน อ่านผิดขออภัย โดยเธอเป็นเด็กสาวชาวลาตินที่มีพลังสไปเดอร์แมน ใน comic ก็ไม่มีบทอะไรมากมาย แต่ไม่ต้องแปลกใจหรอก เพราะบางตัวละครมีบทแค่2เล่มยังได้ทำหนังเลย ส่วนตัวละครอื่นๆ พวกเธอคนใดคนหนึ่งอาจจะมารับบทเป็นซิลเวอร์ก็ได้ เพราะก่อนหน้าที่จะมีมอร์เบียส โซนี่เคยวางแผนทำหนังรวมทีมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Sinister Six และก็ The Amazing Spider-Man 3 และก็ Silver and Black ซึ่งจะเป็นหนังคู่หูที่มี Black Cat เป็นตัวหลักกับ Silver Sable ที่เป็นมือปืนมาตามล่า Spider-Man ผมก็ไม่รู้ประวัติตัวนี้หรอก เพราะเคยเห็นแค่ตอนเล่นเกม Spider-Man PS4 ต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่า Spider-Man เวอร์ชันเก่า อาจจะมาปรากฏตัวในเรื่องนี้ ในปัจจุบันเรายังไม่เคยเห็นใครโหนใยนอกจากปีเตอร์เลย ถ้าเราไม่นับ Spider-Verse กับเวอร์ชันโตเอะของญี่ปุ่น ส่วนตัวผมอยากให้มีโทบี้นะ แต่ไม่ต้องมีฉากถอดหน้ากากก็ได้ ขอเป็นโหนใยผ่านไปอ่ะ และให้มาดามพูดถึงปีเตอร์แต่ละคนว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้าง ให้มันเป็น Easter egg ก็ได้ หวังว่าเรื่อง multiverse ในเรื่องนี้จะดีกว่าหมอแปลก2คือหวังจากโซนี่แทนแล้วล่ะ เพราะ No Way Home มันเต็มอิ่มดี ไม่ได้คิดว่าแม่งจะทำออกมาดีหรอกนะ แต่ cast นักแสดงพี่แกมันโคตรสุดยอดอะมีน้องซิดนีย์กับอิซาเบล ผมก็ซื้อตั๋วแล้วล่ะ
It was a little harder than I imagined.
อัปเดตล่าสุดก็ได้นักแสดงอีกคนหนึ่งก็คืออดัมสกอตจากซีรีส์ Parks and the Recreation ที่คริสแพทเคยร่วมแสดงด้วย
Real quick, should I do a British accent?
I'm gonna say no.
You sure?
Yeah.
I can do one. It's
โดยส่วนตัวผมคาดว่าเขาจะมารับบทตัวร้ายในเรื่องนี้ ตามสไตล์หนังพลังหญิงที่ชอบสู้กับตัวร้ายผู้ชาย โดยเรื่องนี้จะได้ผู้กำกับหญิงอย่าง S.J. Clarkson โดยเธอยังไม่มีผลงานกำกับหนังใหญ่เลยสักเรื่อง แต่เธอเคยมีผลงานเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่มากมาย จริงๆก็ไม่มากมายหรอกแค่2เรื่อง นั่นก็คือซีรีส์ The Defender และ Jessica Jones เธอกำกับแค่เรื่องละ2ตอนเท่านั้น ส่วนซีรีส์เรื่องอื่นๆก็กำกับประปราย ไม่ค่อยมีผลงานดังๆเท่าไหร่ เรื่องนี้ก็ไม่รู้จะรอดไหม อาจจะตามรอยเวนอมก็ได้ ที่ถ้าไม่ได้นักแสดงแบกหนังก็คงไม่ทำเงิน ส่วนทางด้านคนเขียนบท ก็ได้คู่หูสุดเทพอย่างแมตต์ ซาซาม่าและเบิร์กชาร์เพรตที่ทำหนังที่คนทั้งโลกรอคอยภาค2อย่างมอร์เบียสซึ่งมันจะออกมาเหี้ยแน่นอน ปัจจุบันเรื่องนี้เป็นกำหนดฉายก็คือ 6 ตุลาคม ปี 2023 โดยกำหนดเดิมก็คือ 7 กรกฎาคม ซึ่งเลื่อนไป 3 เดือนเลย ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ ไม่ต้องรีบ เพราะหนังจะได้ออกมาดี ถึงหนังมันไม่ดี แต่ในเรื่องนี้มีนักแสดงโปรดถึง 2 คน ผมก็ยอมตีตั๋วไปดูเหมือนเดิม ไม่เหมือนมอร์เบียส
Day. Let's fight somewhere empty. Morbius. Yeah, that's really funny.
ที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ผมไปแล้ว ตัดจบแม่งเลย
Just killed
ฮ่าฮ่ากู แก่แล้วไอ้สัส
the last thing that I call family. I'm not going anywhere. I want to stay, and I want to fight them.
Them. Right? They have the
Thank you guys. Thank you so much.